ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้มีการพิจารณาหลายวาระที่น่าสนใจไปติดตามได้จากการแถลงข่าวผลการประชุมคณะรัฐมนตรีจากทีมโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ต่อไปเป็นเรื่องพิจารณานะครับขอขยายระยะเวลาดำเนินมาตรการลดภาระค่าครองชีพของประชาชนด้านการเดินทางออกไปอีกหกเดือนตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ห้าแปดถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมห้าแปดนะครับ โดยใช้วงเงินชดเชยรวมทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาทโดยให้สำนักงบประมาณพิจารณาจัดสรรเงินงบประมาณเพื่อชดเชยค่าใช้จ่ายจากการดำเนินมาตรการลดภาระค่าครองชีพของประชาชนด้านการเดินทางต่อไปนะครับรายละเอียดก็คือมาตรการลดค่าใช้จ่ายเดินทางรถโดยสารประจำทางดำเนินการผ่านองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมกโดยรัฐรับภาระค่าใช้จ่ายการจัดรถโดยสารประจำทางธรรมดาจำนวนแปดร้อยคันต่อวันในเจ็ดสิบสามเส้นทางให้บริการแก่ประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายซึ่งได้ประมาณการค่าใช้จ่ายในวงเงินจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท มาตรการลดค่าใช้จ่ายเดินทางโดยรถไฟชั้นสามดำเนินการผ่านการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.โดยรัฐรับภาระค่าใช้จ่ายการจัดรถไฟชั้นสามเชิงสังคมจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบสี่ขบวนต่อวันและรถไฟชั้นสามระยะทางไกลในขบวนรถเชิงพาณิชย์จำนวนแปดขบวนต่อวัน ให้บริการแก่ประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายซึ่งได้ประมาณการค่าใช้จ่ายในวงเงินจำนวนห้าร้อยยี่สิบสี่ล้านบาท และทางครม.ได้กำชับให้ทางกระทรวงคมนาคมเร่งรัดสร้างความชัดเจนในรายละเอียดของมาตรการใหม่ โดยให้บริการฟรีเฉพาะกลุ่มแบบมีเงื่อนไขเช่นการใช้ระบบบัตรโดยสารอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-ticket การจัดทำบัตรให้สิทธิพิเศษเป็นต้นนะครับและก็เตรียมความพร้อมในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้สามารถดำเนินมาตรการใหม่ได้อย่างยั่งยืนและมีประสิทธิภาพทางนี้ให้นำเสนอครม.พิจารณาเห็นชอบและเริ่มดำเนินการดังกล่าวภายในวันที่หนึ่งสิงหาคมห้าแปดนะครับอันนี้ก็จะเอาเลยนะครับ ตามมติของครม.เมื่อสามสิบธันวาคมห้าเจ็ดที่ผ่านมานะครับได้เห็นชอบหลักการโครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งนะครับโดยให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยและสำนักงานคณะกรรมการการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับในการกำหนดรายละเอียดโครงการให้ชัดเจน ที่ประชุมก็มีมติดำเนินการโครงการเฉพาะในพื้นที่แล้งซ้ำซากจำนวน สามพันห้าสิบสอง ตำบลใน ห้าสิบแปด จังหวัดและให้จ้างงานเกษตรกรรายได้น้อยอันดับแรก ทางสภาพัฒน์นะครับเห็นชอบโดยทางกระทรวงเกษตรก็ควรต้องกำกับดูแลให้การจัดทำโครงการของชุมชนเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดและให้ชุมชนจัดทำแผนบริหารโครงการของชุมชนหลังเสร็จสิ้นโครงการเพื่อให้ชุมชนสามารถพัฒนาดูแลรักษาและใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานทางการเกษตรที่เกิดขึ้นได้อย่างคุ้มค่าและก็มุ่งแก้ไขปัญหาภัยแล้งของชุมชนได้อย่างยั่งยืนนะครับ สำหรับเกณฑ์การสนับสนุนก็คือมีทั้งหมดสิบข้อด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตที่เป็นกิจกรรมการเกษตรหลักของชุมชนซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยลดผลกระทบจากภัยแล้งระยะยาว สอง เป็นความต้องการของชุมชน สาม เน้นการจ้างแรงงานในชุมชน สี่ สัดส่วนค่าจ้างแรงงานไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบของวงเงินที่ขอรับ ห้า ดำเนินการโดยกลุ่มหรือองค์กรในชุมชน หก โครงการต้องให้ประโยชน์แก่ชุมชนได้ต่อเนื่อง เจ็ด ดำเนินการในที่สาธารณะ แปด หากก่อสร้างให้ดำเนินการตามระเบียบ เก้า ต้องไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการที่ได้รับงบประมาณปี ห้าเจ็ด ห้าแปด และ สิบ ดำเนินการได้ทันที ผลที่คาดว่าจะได้รับก็คือจะเกิดการจ้างแรงงาน สองล้านหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบ คนต่อวันและเกิดกระแสเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของชุมชนรวม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ล้าน หกแสนบาท เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะครับเดือนพฤศจิกายน ห้าเจ็ด และก็มีสรุปภาวะเศรษฐกิจอุตสาหกรรมปี ห้าเจ็ด และแนวโน้มปี ห้าแปด นะครับโดยสรุปก็คือว่าแนวโน้มอุตสาหกรรมรายสาขานะครับ ในกรณีของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในพฤศจิกายน ห้าเจ็ด นั้นขยายตัวดีโดยเฉพาะแผงวงจรไฟฟ้าเนื่องจากความต้องการใช้ในอุปกรณ์สื่อสารที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่องของเครื่องปรับอากาศขยายตัวได้ดีต่อเนื่องเนื่องจากการส่งออกไปประเทศในกลุ่มอาเซียนมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มนะครับการผลิตเสื้อผ้าถักและเสื้อผ้าทอเพิ่มขึ้นเหล็กและเหล็กกล้านะครับปริมาณการผลิตเหล็กดิบหรือว่า crude steel ของโลกเดือนพฤศจิกายน ห้าเจ็ด อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านตันอันนี้เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับอันนี้ในส่วนที่มี การขยายตัวที่ดีนะครับแต่ว่าแนวโน้มของปี ห้าแปด คาดว่าจะมีการขยายตัวที่ดีขึ้นจากแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและปริมาณการค้าโลกในปี ห้าแปด การฟื้นตัวของการลงทุนการปรับฐานสู่ภาวะปกติของอุตสาหกรรมรถยนต์ปี ห้าเจ็ด และการลดลงของราคาน้ำมันในตลาดโลกซึ่งก็ทำให้คาดการณ์ในปี ห้าแปด จี ดี พี อุตสาหกรรมจะขยายตัวร้อยละ สองถึงสาม ต่อไปเป็นเรื่องของทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับอันนี้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เสนอเอกสารการเสนอเมืองเชียงใหม่ภายใต้ชื่ออนุสรณ์สถานแหล่งต่างๆและภูมิทัศน์วัฒนธรรมของเชียงใหม่นครหลวงของล้านนาเพื่อบรรจุในบัญชีรายชื่อเบื้องต้นแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมของไทยและเพื่อนำเสนอสู่บัญชีรายชื่อเบื้องต้นหรือว่า tentative list ของคณะกรรมการมรดกโลกและกรมศิลปากรโดยคณะกรรมการเตรียมการเพื่อนำเสนอแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมเข้าสู่บัญชีมรดกโลกก็มีมติรับทราบและก็เห็นชอบอีกเรื่องหนึ่งนะครับมาจากทางกระทรวงวัฒนธรรมเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นการเสนออุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทจังหวัดอุดรธานีเข้าสู่บัญชีรายชื่อมรดกโลกเพราะว่าอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทจังหวัดอุดรธานีนี้ได้รับการบรรจุไว้ในรายชื่อรายชื่อเบื้องต้นหรือว่า tentative list ของศูนย์มรดกโลกไปแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด นะครับแล้วก็สามารถเสนอขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกได้นะครับ
ในเรื่องนโยบายของท่านนายกที่สั่งการในวันนี้นะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือท่านนายกเป็นห่วง สถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจในภาพรวมนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยราคาน้ำมันในตลาดโลกก็ยังทรงตัวในระดับต่ำที่ต่ำกว่าห้าสิบเหรียญต่อบาร์เรล เพราะฉะนั้นมันก็จะมี เงินทุน ในต่างประเทศจากยุโรปเนี่ยไหลเข้ามาในเอเชียค่อนข้างจะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ถือว่าเป็นศูนย์กลางของอาเซียน แล้วก็ระบบเศรษฐกิจของเรายังมีความแข็งแกร่ง น่าที่จะลงทุน ก็มีความมั่นใจว่าน่าจะมีเม็ดเงินจำนวนหนึ่งไหลเข้ามาในประเทศท่านก็ฝากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันติดตามตรวจสอบการเคลื่อนย้ายเงินทุนการเก็งกำไรค่าเงินทั้งหลายเหล่านี้เพื่อจะหาแนวทางมาตรการในการป้องกันแก้ไข ไม่ให้เกิดผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจในภาพรวมนะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง ท่านนายกเป็นห่วง ผู้ ที่มีรายได้น้อยไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกร ผู้ประกอบการรายย่อยพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายนะครับ ท่านแจ้งให้ทุกกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้รับทราบว่ารัฐบาลมีความห่วงใยในพี่น้องประชาชนที่มีรายได้น้อย ตามตัวอย่างที่ได้เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นก็ขอให้ไปช่วยกันดูว่านอกเหนือจากมาตรการที่ได้เคยช่วยเหลือไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ้างงานการให้เงินทุนสำหรับการประกอบอาชีพเสริม ในพื้นที่ที่ ไม่จ่ายน้ำสำหรับการปลูกนาปลังในลุ่มน้ำเจ้าพระยาลุ่มน้ำแม่กลองนั่นคือมาตรการที่ทำไปแล้ว มาตรการอื่นๆที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย ยังมีมาตรการอะไรอีกไหมที่แต่ละกระทรวงสามารถที่จะขับเคลื่อนออกมาได้ เป็นต้นว่าเรื่องลดภาษีปัจจัยการผลิตทางด้านการเกษตร เรื่องการสนับสนุนเครื่องมืออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการทำการเกษตรแต่ในส่วนตรงนี้เนี่ย ทางพี่น้องเกษตรกรเองก็น่าจะต้องมีการรวมกลุ่มกันเพื่อให้มาตรการในการช่วยเหลือของรัฐบาลนั้นสามารถที่จะตอบโจทย์ได้นะครับถ้าไปช่วยเป็นเกษตรกรเป็นรายๆไปนี่ก็คงลำบากเหมือนกัน ประกอบกับในส่วนของผู้ที่ประกอบการพ่อค้าแม่ขายรายย่อยเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านยกตัวอย่างให้ดูแล้วในพื้นที่ด้านข้างรัฐบาลมีการทำตลาดนัดกล้วยไม้ มีการจะเปิดตลาดน้ำริมคลองผดุงกรุงเกษมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างในกรุงเทพมหานครก็ดีในพื้นที่ต่างจังหวัดก็ดีเนี่ยขอให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปดำเนินการในลักษณะอย่างนี้ ไปหาพื้นที่ในแต่ละจังหวัด ที่จะดูว่าเป็นพื้นที่ตรงไหนที่มีพี่น้องประชาชนสัญจรเยอะสามารถที่จะเปิดร้านค้าให้กับผู้ประกอบการรายย่อยเขาได้ จัดระเบียบได้และก็สามารถทำให้เขาขายของได้จริงๆรวมไปถึงเรื่องของการที่มอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์เป็นหลัก ในการลงไปตรวจสอบราคาสินค้าแม้ว่าสินค้าอุปโภคบริโภคหลายอย่างจะได้รับการรายงานว่ามีสัดส่วนที่ลดลงราคาลดลงมาแล้วแต่ท่านก็บอกว่าอย่าเชื่อตัวเลขอย่างเดียวให้ลงไปตรวจสอบในตลาดจริงด้วยเรื่องที่สามครับท่านเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับการบริหารงบประมาณเพื่อให้เกิดการจ้างงานการสร้างงานสร้างรายได้ไม่ว่าจะเป็นงบลงทุนก็ดีงบกระตุ้นเศรษฐกิจก็ดี ให้ทุกกระทรวงทบวงกรมได้เร่งดำเนินการผูกพันงบประมาณเร่งดำเนินการจ่ายงบประมาณเพื่อให้มันเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของเม็ดเงินที่ดำเนินการไป นอกเหนือจากนั้นก็ยังได้มอบหมายผ่านทางท่านรองนายกฝ่ายความมั่นคงซึ่งท่านเป็น ในส่วนของประธานของคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้านฝั่งคสช.ให้ใช้กำลังทหารนะครับทุกเหล่าทัพลงไปช่วยตรวจสอบแล้วก็ขับเคลื่อนในตรงนี้ด้วยว่ามันติดปัญหาที่ตรงไหนมีการทุจริตประพฤติมิชอบในส่วนไหนบ้างจะได้แก้ไขให้ถูกจุดเรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่ท่านได้รับข้อมูลจากท่าน รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านพลเอกธนศักดิ์นะครับเรื่องเกี่ยวกับการ เดินทางมาของคุณแดเนียลรัสเซลในข้อมูลที่บางส่วนได้เสนอต่อสังคมทำให้เกิดความเข้าใจผิด ว่าอเมริกาเขา กดดัน เขาไม่เห็นชอบตามแนวทางที่เราปฏิบัติอยู่นั้นเนี่ยท่านก็บอกว่าโดยความเป็นจริงมันไม่ใช่เป็นบรรยากาศอย่างนั้นนะครับเรื่องที่ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศพลเอกธนศักดิ์ได้ถ่ายทอดให้กับท่านนายกฟังและท่านนายกได้นำมาถ่ายทอดต่อในที่ประชุมเนี่ยพบว่าการแสดงท่าทีของเขานั้นน่ะมันเป็นไปตามบทบาทของประเทศที่เป็นประชาธิปไตยที่เขาต้องแสดงบทบาทและจุดยืนแบบนั้นแต่เมื่อได้ฟังคำชี้แจงจากท่านรองนายกพลเอกธนศักดิ์แล้วเนี่ยเขามีความเข้าใจในสถานการณ์บ้านเมืองของเรา มีความเข้าใจในบทบาทภารกิจหน้าที่และสิ่งที่คสช.และรัฐบาลได้ทำไปนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ย ในประเด็นของกฎหมายพิเศษที่หมายถึงกฎอัยการศึกเนี่ยที่เขาพูดว่าจริงๆแล้วเขาอยากให้ยกเลิกเนี่ยท่านรองนายก พลเอกธนศักดิ์ก็ได้ย้อนถามเขากลับไปว่าถ้าสถานการณ์บ้านของท่านเป็นแบบสถานการณ์บ้านเมืองเราแบบนี้ มีปัจจัยแบบนี้มีปัญหาแบบนี้มีข้อจำกัดแบบนี้เนี่ย ถ้าไม่มีกฎหมายตัวนี้ ทางอเมริกาจะแก้ไขปัญหาอย่างไร ท่านแดเนียลก็ตอบไม่ได้ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวท่านจะขอไปหาหน่อยว่าจะ ดำเนินการอย่างไรเพราะว่าประเทศเขาไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนคุณแดเนียล รัสเซลที่มาเนี่ยเขาก็ฟังข้อมูลจากทุกๆทางนะครับเขามีดุลพินิจที่จะพิจารณาได้ว่าอะไรเป็นข้อมูลที่รับฟังได้อะไรเป็นข้อมูลที่ฟังเพื่อประกอบการพิจารณาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการแสดงจุดยืนของรัฐบาลที่มาจากการควบคุมอำนาจแต่ได้ให้ สิทธิเสรีภาพกับทุกฝ่ายในการที่จะพูดคุยกับคนต่างประเทศที่เข้ามาสอบถามข้อมูล แล้วก็มั่นใจได้ว่าอเมริกาจริงๆแล้วเขามีหน่วยงานทางด้าน ข้อมูลข่าวสารเพราะฉะนั้นข้อมูลในประเทศไทยไม่ต้องห่วงว่าเขาจะมีข้อมูลของเรามากมายขนาดไหนท่านจึงมั่นใจว่าสิ่งต่างๆทั้งหมดที่รัฐบาลและคสช.ทำมาเนี่ยเป็นแนวทางที่พี่น้องประชาชนในประเทศไทยมีความสุขยอมรับได้แล้วก็รอคอยวันที่หน้าที่บทบาทของรัฐบาลและคสช.หมดแล้วก็จะได้กลับมาสู่ภาคการเลือกตั้งตามปกตินะครับเรื่องต่อไปเรื่องของ พระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกซึ่งปัจจุบันนี้ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมซึ่งพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเมื่อมีผลประกาศใช้แล้วเนี่ยทุกหน่วยงานราชการที่จะต้องให้บริการกับภาคประชาชนเนี่ยจะต้องจัดทำคู่มือเพื่อแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเป็นแนวทางว่าเมื่อเขาเดินทางมาติดต่อราชการแล้วเนี่ยเขาจะต้องเตรียมการอะไรบ้างมีขั้นตอนอะไรบ้างใช้ระยะเวลาในการดำเนินการเท่าไหร่เพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนจริงๆและทำให้การติดต่อราชการเป็นไปด้วยความสะดวกเรื่องต่อไปที่ท่านสั่งการก็คือเรื่องศูนย์บริการประชาชนทั้งหลาย ท่านบอกว่าอย่าคิดเฉพาะการให้บริการในพื้นที่ของหน่วยงานราชการอย่างเดียวในบางครั้งอาจจะต้องตอบโจทย์กับสิ่งที่สังคมกำลังพัฒนาไปในขณะนี้ก็หมายความว่าอาจจะต้องไปตั้งจุดบริการ one stop service ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่คนไปใช้บริการกันมากเช่นในห้างสรรพสินค้าลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะครับขณะเดียวกันก็อยากให้ทุกฝ่ายช่วยกันประชาสัมพันธ์เรื่องของศูนย์จัดหางานที่กระทรวงแรงงานซึ่งขณะนี้มีความพร้อมแล้วในการที่ให้บริการทั้งผู้ จ้างงานแล้วก็ลูกจ้างที่ต้องการหางานสามารถไปใช้บริการได้นะครับนะครับเรื่องต่อไป เป็นเรื่องที่เป็นข้อเสนอแนะ ของคณะกรรมาธิการปฏิรูปสังคม ที่เขาพิจารณากันเรื่องหลักประกันความมั่นคงในด้านรายได้เพื่อการยังชีพของผู้สูงอายุ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะเป็นปีแรกที่ประเทศไทยมีจำนวนผู้สูงอายุ หกสิบ กว่าปีเนี่ย มากกว่า เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเนี่ยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ จะมีตัวเลขผู้สูงอายุสูงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งท่านนายกได้ปรารภว่าในตรงนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องสร้างหลักประกันความมั่นคงให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยท่านได้ให้แนวทางว่าปัจจุบันมันมีพระราชบัญญัติกองทุนเพื่อการออมแห่งชาติอยู่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ในขณะเดียวกันก็มีเรื่องของพระราชกฤษฎีกาที่ออกตามความในมาตรา สี่สิบ ของพระราชบัญญัติประกันภัยสังคมอยู่ เพราะฉะนั้นในวันนี้คณะรัฐมนตรีก็มีมติให้กระทรวงการคลังรับเป็นเจ้าภาพในการไปรวบรวมแนวทางการปฏิบัติของทุกหน่วยงาน เพื่อจะตอบต่อข้อสังเกตข้อเสนอแนะของ คณะ กรรมาธิการปฏิรูปสังคมและตอบต่อข้อสั่งการของท่านนายก ซึ่งตามกฎกติกาก็บอกไว้ว่าภายใน สามสิบ วันจะต้องได้ข้อยุติและนำมารายงานกับคณะรัฐมนตรี สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับเสนอให้วันที่ สี่ พฤษภาคมเป็นวันหยุด สาเหตุเนื่องมาจากว่าในวันที่ สอง พฤษภากับวันที่ สาม พฤษภาเนี่ยมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ วันที่ ห้า พฤษภาก็เป็นวันหยุดคือวันฉัตรมงคล แต่ตรงนี้ไม่ได้มีผลกับภาคเอกชนนะครับ